สวัสดีค่ะ มีข้าวนะคะ แตงโมนะคะ กินข้าวแตงโมนะคะ กับหอยแครงนะคะ เรากินไปบ้างแล้วนะคะนะคะ แล้วก็มากินให้ดูนะคะวันนี้เรากินอะไรนะคะ นี่แตงโมนะคะ แตงโมไม่แดงจัดนะคะ แต่หวานเจี๊ยบนะคะ นี่นะคะ แต่หวานเจี๊ยบไปเลยค่ะ เห็นไหมคะ กินข้าวกับแตงโมนะคะ ข้าวแตงโมหอยแครง อร่อยอร่อยเลยค่ะ ไปกินกันได้เลยนะคะ อืม นี่แตงโมหวานมาก กินแบบนี้นะคะ ชื่นใจมาก ค่ะ ชื่นใจ กินกับข้าว กินเสร็จก็นอนพักผ่อน อร่อยกินกับผัก รวมจานเดียวกันเลยค่ะ ง่ายๆ กินผักไปด้วย อืม ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมปรารถนาค่ะ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันไลฟ์ต่อไปค่ะ บุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะ